มาเบิ่งบ้านยายพี่น้อง ของกินเต็มสวนเต็มบ้านเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอา ธรรมศาสตร์ สวยงาม พืชผักสวนครัว ของกินของใส่เพียบเลยพี่น้องจ๋า บ่ต้องห่วง มีแต่ปลากับเนื้อมา มีเครื่องครบหมด อันนี้ต้นชะอม ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยผักนางอ่างหญ้าเต็มเลยพี่น้องครบสุดเลย ได้แต่เนื้อกับปลามาของผักอยู่นี่หมดพี่น้องเอ๋ย <laughs> เข้าป่าเรียบร้อยแล้ว เก็บขึ้นยุ้งขึ้นช้างเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ยายก็เลยอยากถ่ายธรรมชาติ แดดกำลังแอมแซมงามงามพี่น้อง ถ่ายรอบบ้านรอบสวนให้เบิ่ง พืชผักสวนครัวเต็มเลย กำลังงามพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างบนกับ บวบย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้อยู่พี่น้อง ความสุขบ่ไปหาไกลดอกพี่น้องจ้า อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละจ้า อยู่กับมือสองข้างเฮานี่ล่ะเฮ็ดเอาทำเอา ลูกหลานใหญ่รุ่นก็สิเฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอก มีแต่เฮารุ่นเก่าๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า พู้น มีแต่ของอยู่ของกินเต็มไปหมด พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ยายอยู่แบบพอเพียงเด้อ คันขายก็แบ่งปัน แบ่งปันกันกิน ถึงขายก็ขายบ่แพงนะพี่น้องจ๋า ยายก็ได้ เพิ่นมีนั่นโตมีนี่แบ่งกันกิน ต้นคูนก็ลูกย่อยอยู่ ต้นคูนน้อยอยู่หน้าบ้านพี่น้องจ๋า สุดยอด เบิ่งยายสิพามาเบิ่งบวบ ยายว่าสิเอาแนวมาตัดยอดเพิ่นอยู่เพิ่นไปนำสายไฟไหมพี่น้องเอ้ยสิขึ้นบ้านแล้ว ลูกย้อยอุ่นตูนเอ็นเตนอยู่นี่สะระแหน่จ้าพี่น้องจ้า ได้เนื้อได้ปลามาโลดเด้อพี่น้องสวนยายมีเบิดสุอย่างสุแนว มากินข้าว นั่นลูกย้อยอยู่น่ะ ปุ่น ข้างบนยังมีอีกนะใส่ล่ะ นั่น ลูกย้อยอยู่พี่น้องจ้า กันสิตัดออกก็พอได้กินอยู่นี่นะลูก เต็มอยู่เด้พี่น้องหอยอยู่ นี่หลายแล้วคุณหอยทุกตูนติ๊กเตียนอยู่ ใส่ละพุ่น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ทายพืชผักสวนครัวให้เบิ่ง พ่อมีอยู่มีกินพ่ออยู่พ่อกิน สม ทะของ หมู่ยายนี่แหละจ้ะ ลูก โอ้ย ข้างบ้านข้างเฮียนนี่แหละจ้ะ พ่อได้อยู่ได้กินทุกอย่างทุกแนวอยู่จ้า ลูกย้อยโอนตูนเอ็นเตน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายพาชมบรรยากาศ